ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรอยู่ในราศีกันนะคะ ภายใต้ภพการเงิน มาตั้งแต่กลางเดือนกันยายน และจะยังโคจรไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ก็ย่อมส่งผลให้ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของเงินทอง และคุณเองก็จะหาเงินได้มากกว่าเดิมด้วย ช่วงนี้อาจจะดูเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคุ้มค่าเป็นอย่างมาก และในวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวโชคลาภของคุณก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันภายใต้ภพกระดุมพระ และมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วย จะส่งผลดีในด้านการเงินที่จะมีเข้ามา จะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโต และในเดือนตุลาคมนะคะ คุณก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจา การพูดการจาของคุณจะนำพาซึ่งเงินทองมาให้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานค้าขายงานออนไลน์ต่างๆ จะทำรายได้ให้คุณเป็นอย่างดี และคุณเองก็ยังมีโชคลาภเข้ามานะคะ จะหาเงินได้ง่ายจะหาเงินได้เยอะ และในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภาก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะโยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณก็ย่อมส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ คุณจะได้รับผลจากการติดต่อเจรจา จากนั้นนะคะในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้ภพสหัชชะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้น หรืออาจได้ไปพบเจอเพื่อนฝูงสังคมมากขึ้นในช่วงนี้ด้วย และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็ย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่เจ้านายจะนำพาโชคลาภการเงินการงานมาให้กับคุณด้วยนะคะ ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะ ทั้งโชคลาภการงานการเงินของคุณเรียกว่าจะมีความมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นจังหวะที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ ได้ลาภลอยเข้ามาอยู่ตลอดเวลาด้วย หลายคนมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรอยู่ในราศีกัน ซึ่งเป็นภพการเงินไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ก็เป็นช่วงเวลาที่งานของคุณนะคะ จะสร้างรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษ และในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะคะ จะไปชุมนุมร่วมกันอยู่ในราศีกัน แล้วก็เล็งไปยังดาวพฤหัสด้วย ก็ยิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้น หรือเรียกได้ว่าการงานก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น หลายคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดงานประชาสัมพันธ์ รายได้จะดีเป็นพิเศษ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจ การพูดการจาของคุณจะทำให้คุณมียอดขายเข้ามามากขึ้น พอหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์ดาวการงานของคุณก็จะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสหัชชะ ช่วงนี้คุณก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้น จะได้พบปะผู้คนมากขึ้น หรืออาจจะได้โปรเจกต์ชิ้นใหม่นะคะ งานก็จะเยอะขึ้น แต่ทุกๆสิ่งที่คุณทำไปนะคะ มันก็จะมาพร้อมกับความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพุธเป็นทั้งดาวการเงินและดาวโชคลาภของคุณ ก็ต้องบอกเลยว่าดวงการเงินและโชคลาภของคุณจะโดดเด่นและก็ดวงดีมาก เพราะว่าดาวโชคลาภและดาวการเงินของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดี และก็เป็นมหาอุดด้วย ตรงนี้ถือว่าคุณจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และช่วงก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรร่วมกับดาวการเงินและก็โชคลาภด้วย ถือว่าเป็นช่วงที่หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะค้าขายดีมีกำไร และดาวพุธเองก็ยังโคจรเป็นมหาอุดด้วย ทำให้หลายคนมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือบางคนก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของความรักโคจรอยู่ในมุมที่ดี ก็ทำให้คุณนะคะยังมีข่าวดีเกี่ยวกับความรัก ถ้าก่อนหน้านี้นะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน เดือนนี้คุณก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ ดาวศุกร์โคจรโยกหน้าเป็นสามแก่ลัคนา คนโสดช่วงนี้คุณก็เรียกได้ว่าเป็นคนมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาคุยด้วยมากขึ้น ส่วนคนมีคู่นะคะ หน้าที่การงานก็อาจจะทำให้ต้องห่างกันบ้างในบางเวลา แต่โดยภาพรวมความรักในเดือนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ